สวัสดีค่ะนักเรียน พบกันเช่นเคยนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ในวันนี้นะคะ
นักเรียนจะได้เรียนเรื่องของชนิดและประโยชน์ของดินค่ะ ถ้าพร้อมที่จะเรียนแล้วเด็กๆไปชมคลิปความรู้ที่คุณครูนำมาฝากนะคะ
ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนชนิดของดินกันก่อนค่ะ ซึ่งจากคาบเรียนที่ผ่านมาครูแหม่มสอนไปแล้วนะคะ ว่าดินแบ่งออกเป็นกี่ชนิดเอ่ย ยังจำกันได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ดินแบ่งออกเป็น 3 ชนิดค่ะ ดังนี้นะคะ 1. ดินเหนียวค่ะ 2. ดินร่วนค่ะ และ 3. ดินทรายนั่นเองค่ะ ลักษณะของดิน ดินเหนียว ลักษณะเนื้อดิน เป็นดินที่เมื่อเปียกแล้วมีความยืดหยุ่น อาจปั้นเป็นก้อน หรือขึงเป็นเส้นยาวได้ เหนียวเหนอะหนะติดมือ เป็นดินที่มีการระบายน้ำและอากาศได้ไม่ดีค่ะ มีความสามารถในการอุ้มน้ำได้ดี มีความสามารถในการจับยึดและแลกเปลี่ยนธาตุอาหารพืชได้สูง หรือค่อนข้างสูง เป็นดินที่มีก้อนเนื้อละเอียด เพราะมีปริมาณอนุภาคดินเหนียวอยู่มาก เหมาะที่จะใช้ทำนาปลูกข้าว เพราะเก็บน้ำได้นานนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ลักษณะของดินร่วน ลักษณะเนื้อดิน เป็นดินที่มีเนื้อดินค่อนข้างละเอียด นุ่มมือ ยืดหยุ่นได้บ้าง มีการระบายน้ำได้ดีปานกลาง จัดเป็นเนื้อดินที่เหมาะสมสำหรับการเพาะปลูกค่ะ ต่อไปนะคะ ลักษณะของดินทราย ลักษณะเนื้อดิน เป็นดินที่มีการระบายน้ำและอากาศดีมาก มีความสามารถในการอุ้มน้ำต่ำ มีความอุดมสมบูรณ์ต่ำ เพราะความสามารถในการจับยึดธาตุอาหารมีน้อย พืชที่ชั้นบนดินทรายจึงมักขาดทั้งอาหารและน้ำ เป็นดินที่มีเนื้อดินทราย เพราะมีปริมาณอนุภาคดินทรายอยู่มากนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้น ดินทรายจึงเหมาะแก่การปลูกพืชที่ต้องการน้ำน้อยและธาตุอาหารน้อยนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาสรุปสมบัติของดินจากคาบที่แล้วกันค่ะ 1. ดินเหนียว มีคุณสมบัติคือ เนื้อดินมีความละเอียดมาก จึงสามารถจับตัวเป็นก้อนได้มาก น้ำไหลผ่านได้ยาก นั่นหมายความว่า อุ้มน้ำได้ดีนั่นเองค่ะ มีสีดำหรือสีน้ำตาลเข้มค่ะ 2. ดินร่วนค่ะ สมบัติของดินคือ เนื้อดินมีความละเอียดปานกลาง จึงสามารถจับตัวเป็นก้อนได้เล็กน้อย น้ำไหลผ่านได้ปานกลางค่ะ นั่นหมายความว่า อุ้มน้ำได้ปานกลางนั่นเองค่ะ มีสีดำหรือสีน้ำตาลเข้มค่ะ 3. ดินทรายค่ะ คุณสมบัติของดิน เนื้อดินมีความละเอียดน้อย จึงไม่สามารถจับตัวเป็นก้อนได้ น้ำไหลผ่านได้ง่าย นั่นคืออุ้มน้ำได้ไม่ดีนั่นเองค่ะ มีสีน้ำตาลค่ะ การใช้ประโยชน์ของดิน ดินเป็นทรัพยากรธรรมชาติ ชนิดหมุนเวียนที่มีส่วนเกื้อหนุนต่อสิ่งมีชีวิต ทำให้สิ่งมีชีวิตสามารถดำรงอยู่ในโลกได้ โดยใช้ผลผลิตที่เกิดจากดินหรือได้จากใต้ดิน นอกจากนี้ ดินยังเป็นแหล่งกำเนิดและแหล่งผลิตปัจจัยสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิต ซึ่งได้แก่ อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรคค่ะ รวมถึงบริเวณผิวโลก ส่วนที่ลึกยังประกอบด้วยทรัพยากรที่มีค่า เช่น น้ำมันปิโตรเลียม แร่ธาตุชนิดต่างๆ เป็นต้นค่ะ ดังนั้น ประโยชน์ของดินจึงแบ่งออกเป็น2ประเภทดังนี้ค่ะ 1. ประโยชน์ของดินต่อมนุษย์ การที่มนุษย์ดำรงชีพอยู่ได้ จำเป็นต้องอาศัยปัจจัย 4 ซึ่งได้แก่ อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรคค่ะ ปัจจัยทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่มนุษย์ได้มาจากดินทั้งสิ้นค่ะ เรามาดูตัวอย่างของแต่ละปัจจัยกันค่ะ ปัจจัยแรก อาหารค่ะ อาหารของมนุษย์ได้มาจากทั้งพืชและสัตว์ พืชต้องอาศัยดินในการยังชีพและเจริญเติบโต ส่วนสัตว์ก็ได้อาหารจากพืชและสัตว์ด้วยกันค่ะ ดังนั้นมนุษย์จึงได้รับอาหารจากดินในทางอ้อมนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูปัจจัยที่2 นั่นก็คือเครื่องนุ่งห่มค่ะ เครื่องนุ่งห่มของมนุษย์ส่วนมากได้มาจากเส้นใยของพืช หรือจากขนสัตว์ นั่นคือมนุษย์ได้เครื่องนุ่งห่มจากดินทางอ้อมนั่นเองค่ะ ซึ่งต้องใช้ดินในการปลูกพืช เพื่อให้พืชเจริญเติบโต จากนั้นก็ใช้พืชเป็นอาหารในการเลี้ยงสัตว์นั่นเองค่ะ ปัจจัยที่3 ที่อยู่อาศัยค่ะ ที่อยู่อาศัยและสิ่งปลูกสร้างต่างๆของมนุษย์ ได้มาจากวัสดุที่กำเนิดจากดิน เช่น ไม้ อิฐ ซีเมนต์ และเหล็กเป็นต้นค่ะ อย่างเช่นไม้ ก็ได้มาจากต้นไม้ค่ะ ซึ่งต้นไม้ก็ต้องอาศัยดินในการเจริญเติบโตนั่นเองค่ะ และปัจจัยที่ 4 ยารักษาโรคค่ะ เราได้ยารักษาโรคต้นตำรับที่มาจากพืชสมุนไพรต่างๆ นอกจากนี้จุลินทรีย์ต่างๆที่ใช้ในการผลิตยา เช่น ยาเพนิซิลลิน ก็เป็นจุลินทรีย์ที่อาศัยอยู่ในดินค่ะ ส่วนพืชสมุนไพรต่างๆ ก็ต้องใช้ดินในการเจริญเติบโตค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะ ปัจจัย 4 ของมนุษย์ ล้วนแต่ต้องอาศัยดินทั้งทางตรงและทางอ้อมค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูประโยชน์ของดินต่อพืชกันบ้างค่ะ ดินมีความจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชเป็นอย่างมากนะคะนักเรียน โดยสรุปได้ดังนี้ค่ะ ดินเป็นที่ยึดเกาะของรากพืช เพื่อให้พืชยืนต้นอยู่ได้ค่ะ ดินเป็นที่กักเก็บน้ำสำหรับใช้ในการเจริญเติบโตของพืชค่ะ ดินให้แร่ธาตุอาหารต่างๆที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชค่ะ และดินให้อากาศแก่รากพืชค่ะ ดังนั้นนะคะ ดินสำคัญต่อพืชมากๆค่ะ ถ้าไม่มีดิน พืชก็ไม่สามารถเจริญเติบโตได้นั่นเองค่ะ ประโยชน์ของดินต่อพืช ดินแต่ละชนิดให้ประโยชน์แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับลักษณะและสมบัติของดินตามที่คุณครูได้กล่าวไว้ข้างต้นค่ะ ประโยชน์ของดินต่อพืช เราจะแบ่งตามชนิดของดินกันนะคะ มาดูชนิดแรกค่ะ ดินเหนียว ดินเหนียวเหมาะแก่การนำไปใช้เพาะปลูกพืชที่ต้องการน้ำมาก เช่น ข้าว ดอกบัวค่ะ นักเรียนสังเกตตามภาพนะคะ พืชจำพวกนี้ต้องอาศัยน้ำมากหรือน้ำขังค่ะ ในการเจริญเติบโต เพราะฉะนั้นเหมาะแก่การใช้ดินเหนียวค่ะ ประโยชน์ของดินชนิดที่ 2 ดินร่วนค่ะ ดินร่วนใช้ในการเพาะปลูกพืชทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นปลูกผักสวนครัว ไม้ดอก และไม้ผลชนิดต่างๆค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วพืชหลายชนิดเลยนะคะ เหมาะแก่การปลูกในดินร่วนค่ะ ประโยชน์ของดินชนิดที่ 3 ดินทรายค่ะ ดินทรายเหมาะแก่การนำไปเพาะปลูกพืชที่ต้องการน้ำน้อย และธาตุอาหารน้อยค่ะ เช่น ต้นกระบองเพชรนั่นเองค่ะ ต้นกระบองเพชรจะเจริญเติบโตได้ดีในดินทรายนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียน เรามาสรุปประโยชน์ของดินทั้งต่อมนุษย์และต่อพืชกันค่ะ ดินชนิดแรก ดินเหนียว มีประโยชน์ในการนำไปทำเครื่องปั้นดินเผา และการเพาะปลูกพืชที่ต้องการน้ำมาก เช่น การนำไปปลูกข้าว หรือปลูกดอกบัวค่ะ ต่อไปดินชนิดที่ 2 ดินร่วน มีประโยชน์ในการนำไปปลูกพืชทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นปลูกผักสวนครัว ไม้ดอก และไม้ผลค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้ว พืชหลายชนิดเลยจะเหมาะแก่การปลูกในดินร่วนค่ะ ต่อไปดินชนิดที่ 3 ดินทราย ใช้ประโยชน์ในการเป็นวัสดุก่อสร้าง และนำไปเพาะปลูกพืชที่ต้องการน้ำน้อย อย่างเช่น ต้นกระบองเพชรนั่นเองค่ะ
เมื่อนักเรียนเรียนรู้และชมคลิปความรู้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตอบคำถามลงในสมุดกันนะคะ ให้นักเรียนนะคะจดคำถามของคุณครูลงไปด้วย แล้วก็เขียนคำตอบนะคะ ข้อที่ 1 จากสมบัติของดิน ดินชนิดใดเหมาะกับการปลูกไม้ผล มีดินเหนียว ดินร่วน ดินทราย นักเรียนเรียนไปแล้ว นักเรียนคิดว่าเป็นดินชนิดใดคะ นักเรียนก็ตอบคำถามลงมานะคะ ข้อ 2 ถ้าต้องการปลูกพืชที่ต้องการน้ำน้อย ควรเลือกใช้ดินชนิดใด ข้อ 3 ถ้าต้องการปลูกข้าวควรเลือกใช้ดินชนิดใด ข้อ 4 ดินชนิดใดมีสมบัติในการจับตัวกันได้ดี ข้อ 5 ดินชนิดใดน้ำและอากาศซึมผ่านได้ยาก ข้อ 6 ดินชนิดใดนำมาปั้นเครื่องปั้นดินเผา ข้อ 7 ดินชนิดใดมีเนื้อดินหยาบ เม็ดดินใหญ่ไม่เกาะกัน ข้อ 8 ดินชนิดใดดูดซับน้ำได้ดีและมีธาตุอาหารมาก นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดด้วยตนเองนะคะ วิเคราะห์ชนิดของดิน และคุณสมบัติของดิน ใครที่ฟังไม่ทันนะคะ ให้นักเรียนย้อนกลับไปดูคลิปความรู้ที่คุณครูนำมาฝากได้อีกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกับวิทยาศาสตร์ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ